สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อเน็กครับ อายุ 24 ปีครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ ในมาบตาพุธครับ เป็น sales engineer ตอนเรียนจบก็ได้งานมาแล้วก็เช่าหออยู่ครับ เราเช่าเขาอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นของเราเอง ก็เลยเล็งมาที่คอนโดออริจินครับเขามีโฆษณา ผมก็ชวนพ่อกับแม่เข้ามาดูครับ แล้วก็จองวันนั้นเลย ตั้งแต่วันแรกที่มาดู เราออกจากคอนโดตรงข้างหลัง แล้วเราก็ยูเทิร์นไปมาบตาพุธได้เลยยูเทิร์นตรงนี้เราออกไปเส้น 36 ขึ้นมอเตอร์เวย์กลับกรุงเทพได้ ตอนนี้ก็คือผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต่อเดือนครับ ถ้าเทียบกับเช่าหออยู่เพิ่มมาอีกแค่ 3,000 เองนะครับ ชิลมาก ๆ เลย 3,000 พอได้ย้ายเข้ามาอยู่ พี่ๆทุกคนพี่นิติ ทุกๆฝ่าย แล้วก็พี่ช่างไฟฟ้าเขาก็ดูแลเราอย่างดีครับ ผมก็ค่อนข้างประทับใจโครงการ Origin มาก ๆ ครับ ได้รับความเชื่อมั่นแล้วก็ได้รับความเชื่อถือเป็นระดับประเทศก็เลยเลือกโครงการนี้ครับ